สวัสดีทุกคนพวกผมซีลอตและวันนี้เรามา ROV กันอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับเซนอิสึ มาแล้วนะครับใน skin ใหม่ของมูราดชื่นเริ่มต้นเพียง 9 คูปองนะครับระยะเวลา 6 สิงหาถึง 2 กันยาเรียกว่าระยะเวลานานมากนะครับ เราก็จะเข้าไปดูกันนะครับว่าวันนี้มีกิจกรรมใหม่อะไรบ้างนะครับ เซนอิสึเนี่ยนอกเหนือจากนี้จะมี กิจกรรมมาใหม่สุ่ม skin Mystical หรือว่า Miracle ได้ ก็จะมีน้อง Violet Dimension Maker มาแล้วด้วยนะครับ <coughs> สกัด รวมถึงไอริ Heaven Striker อันนี้เขาบอกว่า ก็ <coughs> รับเลเวลรับอะไรด้วยผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันทีละอย่างนะครับ การฝึกฝนอิโนสุเกะผมลงคลิปที่แล้วไปให้แล้วนะครับ ก็ มาไปดูกันแล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปสุ่มทางฝั่งของเซนิสึนะครับ ก็เข้าไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าข้างซ้ายบนเนี่ยมันมี วิธีเล่นอยู่นะครับ ก็เข้าไปอ่านกันได้ เขาบอกว่าผู้เล่นสามารถใช้คัมภีร์สีเหลืองนะครับ ฝึกฝนฟรี1ครั้ง แต่เฉพาะครั้งที่ค่าฝึกน้อยกว่า 50 คูปองเท่านั้น อันที่2นะครับเขาบอกว่า เมื่อเข้ามาฝึกครั้งแรกจะได้ส่วนลดการเล่นครั้งแรกนะครับ หรือข้อเสนอการันตีได้รับกุญแจเมื่อฝึกฝนครบ2ครั้งนั่นเอง นะครับกุญแจอะไรก็ไม่รู้นะนี่ผมก็ไม่เคยเข้ามาเล่นนะครับ ต่อไปนะครับยังมีอีกเขาบอกว่าผู้เล่นสามารถกดที่ถ้วยชาเพื่อฝึกฝนในแต่ละด่านตามหากุญแจไปเรื่อยๆนะครับ หรือรางวัลอื่นๆ หลังจากที่เจอกุญแจแล้วสามารถฝึกฝนในด่านต่อไปได้เอาง่ายๆเลยครับ ก็คือตามหากุญแจให้เจอ ต่อไปนะครับ สามารถใช้กุญแจที่พบจากการฝึกฝนมาเปิดกล่องรางวัลลุ้น skin นะครับ ก็ รางวัลสามารถรับได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นโอเค ระหว่างฝึกฝนผู้เล่นมีโอกาสได้รับส่วนลดการฝึกเพื่อไอ้นี่ต่อไปโอเค ก็ไม่รู้อะไรนะครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าไปดูกัน ทางขวานี่เป็นกุญแจต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด 6 ดอกนั่นเองนะครับ ผมก็ไม่รู้อะไร นี่คือกล่องอะไรครับ คุณไม่มีกุญแจเสียใจด้วยอ๋อโอเค ก็คือเปิดกล่องทางขวาใช่ไหม อันนี้ก็คือสุ่มหาถ้วยชา กดที่ถ้วยชาเพื่อฝึกฝน เรามีคัมภีร์สีเหลืองอันนึงนะครับ ซึ่งรางวัลด้านล่างเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ฝึกฝนรับกุญแจมีโอกาสได้เซนิสึและรางวัลอื่นๆจากกล่องรับได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น โอเค จัดไปนะครับ กิจกรรมนี้ผมขอเริ่มจากถ้วยกลางก่อนเลยแล้วกันนะครับ คุณแน่ใจจะฝึกฝนหรือเปล่า ยืนยันและไม่ต้องแสดงอีกครับ ถ้วยชาปุ๊บปั๊บปุ๊บ แย่งล้มเหลวนะครับ คุณได้แค่บัตรเช่าเท่านั้น ไม่ได้ถ้วยชา ผมขอเสริมนิดนึงครับสำหรับคนที่มาดูนะครับ ถ้วยชานี้คืออะไร ถ้าหากว่าทุกคนดูDemon Slayer หรือดาบพิฆาตอสูรเนี่ย มันจะเป็น ตอนที่เซนิสึและพระเอกเนี่ย บาดเจ็บนะครับ แล้วไปอยู่ในบ้านผีเสื้อนะครับ ซึ่งในบ้านผีเสื้อเนี่ยก็จะมี การฟื้นฟูนะครับเขาให้ฝึกฟื้นฟูความสามารถกลับมาเนี่ยก็จะแบบแย่งถ้วยชากันนะใครจับได้ก็ลาดหน้าอีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งไอ้น้องเซนอิทสึเราเนี่ยก็โดนลาดตลอดนะครับ ก็เลยอาจจะมาเป็นถ้วยชานี้มีข้อเสนอสุดพิเศษมานะครับ สุ่มครั้งแรกสามารถใช้ คูปอง191นะครับก็ ครั้งละ191เหรอ ถ้วยซ้ายแล้วกันผมถนัดซ้ายนะครับ ปึ๊บปึ๊บปั๊บแย่งสำเร็จนะทุกคนโอ้ สุดยอด เซนอิทสึได้กุญแจมาแล้วนะครับกดเพียง2ครั้งนะคุณแย่งถ้วยชาสำเร็จได้รับกุญแจ1อันกดปุ่มด้านล่างเพื่อเปิดของรางวัลได้เลย รับ skin และอื่นๆนะครับไปเปิดของรางวัลกันเลย ก็อันนี้ผมรู้สึกว่าเปิดซ้ายบนสุดแล้วกันนะครับเรามีกุญแจนะเราก็เปิดเลยครับ ปึ๊บ เกือบได้รางวัลใหญ่แปลว่าไม่ได้นะสินะครับได้เป็นทางฝั่งของอิโมจิเซนอิทสึเสียใจนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ใช่รางวัลใหญ่จะเปิดต่อก็เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่ากุญแจเราหมดแล้ว เอาละ ต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือต้องแย่งถ้วยชาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆอันนี้กุญแจได้มาเนี่ยก็มาเปิดอันนี้ต่อเขาบอกว่าฝึกฝนไปแล้วถึง 75% เพราะอะไรล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมผมถึง รางวัลในกล่องรางวัลเนี่ยมีดังนี้นะครับกดดูได้ว่ามีเซนอิทสึอาจจะได้เซนอิทสึเลยหรือว่าอาจจะได้ของอย่างอื่นด้วยนะครับ ไปครับ ก็ สุ่มเลยนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บแย่งสำเร็จอีกแล้วเหรอทุกคนครับผมถามจริงมันยากไหมสำหรับทุกคนมันยากไหมครับนี่คือผมดวงดีหรืออะไรครับทำไมผมขึ้นแย่งสำเร็จอีกแล้วถ้าอันนี้ก็เป็นการที่ผมมาเปิดโดยที่ผมไม่ได้ไปดูคลิปใครมาก่อนนะผมมาเปิดเลยนะครับมาสุ่มเลยแล้วผมได้กุญแจอีกแล้วนะครับไปเปิดของรางวัลกันได้เลยครับ ผมขอเป็นทางฝั่งซ้ายเหมือนเดิมผมดวงผมจะไปทางฝั่งซ้ายรอขยับก่อนนะครับ ขยับปุ๊บกดเลยนะครับ เปิดออกมาเกือบได้รางวัลใหญ่อีกแล้วนะครับเอฟเฟกต์วาร์ปทุเรศจริงๆนะครับเป็นรูปนกน้อยของเซนอิทสึนั่นเอง มันเกือบได้ยังไงครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝึกฝนเปอร์เซ็นต์ทางขวาเนี่ยเราฝึกไปแค่ 0% แต่เมื่อกี้มันมี 75% นะผมไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรนะครับ ทำไมบางทีเปอร์เซ็นต์มันขึ้น ผมเองก็ไม่เข้าใจนะครับใบนี้เปิดซ้ายสุดเหมือนเดิมครับปึ๊บปั๊บปึ๊บแย่งล้มเหลวนะครับ ได้ไอจิตวันมา มันเหมือนว่าจะมีโอกาสได้ส่วนลดด้วยนะเขาบอกว่า เข้ามาเล่นครั้งแรกจะรับการส่วนลดเล่นครั้งแรกข้อเสนอการันตี เมื่อ ได้กุญแจเมื่อฝึกฝนครบ2ครั้งอ๋อไม่ใช่ผมดวงดีครับแต่ว่า มันเป็นอันนี้ครับที่มันเป็นกิจกรรมที่เขาแจกนะครับฝึกฝนการันตีกุญแจเมื่อเล่น2รอบเนาะ โอเคนะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะก็ตามหากุญแจต่อไปนะครับไม่มีอะไร มีโอกาสได้ส่วนลดก็แค่นั้นเองนะครับ เปิด ขวาสุดแล้วกันนะครับ แย่งล้มเหลวนะครับแย่งถ้วยชาไม่ได้ไปกลางต่อเลยครับ แย่งล้มเหลวก็ไม่มีอะไรนะครับ ซึ่ง ก็เริ่มจากอันซ้ายแย่งสำเร็จนะครับอันนี้คือทำให้เกลือถูกไหม ถ้าเรากดถ้วยชาครบทุกอันเนี่ยคือเกลือถ้ากดไม่ครบก็คือไม่เกลือถูกไหมครับ ผมก็จะเปิดอันขวาสุดบ้างนะครับ ปึ๊บ แหมได้แต่ใบวาร์ปเนาะ เอฟเฟกต์วิ่งนะครับ อันนี้เราเกือบ ไหลไปเกือบครบแล้วนะครับซึ่งมันอยู่ไกลมากเลยนะ ก็เหมือนเดิมครับผมรอลูกศรเด้งไปทางซ้ายนะครับแล้วกดเลย แย่งล้มเหลวนะครับก็ได้แต่บัตรเช่าบัตรอะไรก็ไม่รู้นะ รางวัลตอนนี้เราก็เหลืออีก2อันนะครับอิโมจิกับเอฟเฟกต์ สังหารนะครับแล้วก็อาจจะสุ่มได้ skin เลยก็ได้ถูกไหม อาจจะสุ่มได้ skin เลยก็ได้ผมสุ่มมั่วๆแล้วครับ แย่งล้มเหลว อันขวาสุดแย่งล้มเหลวนะครับ อันนี้ผมว่าอันกลาง ผมว่าถ้วยกลางครับ ไม่ใช่นะครับ เรียกว่าไม่ได้เรื่องเลยไปซ้ายสุดล่ะ ก็ล้มเหลวนะครับอันนี้เกลือนะครับก็คือต้องเปิดครบทุกอันนั่นเองนะครับเกลือแน่นอน 100% นะครับ เปิดรางวัลเลยเปิดแต่ทางขวาก่อนครับ ปึ้ง อ้าวอันนี้ อีโมจินะครับ เห็นไหมเราเหลือด่านอีก2อันทางขวาบนนะครับทางขวานะครับก็ เรียกว่า ไม่รู้โอ้โหแล้วถ้วยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนถ้วยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็ กดสุ่มเลยแล้วกันนะครับ ผมกดแบบว่ารอบนี้กลางเสร็จซ้ายซ้ายเสร็จขวาสุด ขวาสุดเสร็จปุ๊บรอลูกศรดีดอันไหนกดอันนั้นกดอันไหนอันนั้นเลยครับ ลูกศรลงที่ไหนผมกดอันนั้นปุ๊บ โอ้โหทุกคนเกลือเกลือนะครับ อันนี้ลูกศรอันไหนกดอีกอันหนึ่งนะ เรียบร้อยเกลือนะครับ ก็ได้รับเป็น เกลื <coughs> อขนาดแท้เปิดครบทุกอันอันนี้ผมกดอันบนแล้วกันนะครับ ซึ่งคุณเกือบได้รางวัลใหญ่คุณเกือบได้รางวัลใหญ่หลายทีแล้วนะครับ คุณเกือบได้รางวัลใหญ่ตลอด ต่อไปเนี่ย <coughs> ก็มีทั้งหมด6 7 8ถ้วยเข้าด้วยกันนะครับถ้าคุณดวงดีสุ่มได้แย่งสำเร็จดีก็คือจบเลยนะครับ แต่มันจะแย่งได้ยังไงล่ะ เมื่อมันเกลือขนาดนี้นะครับ อัน3อันแรกเกลือหมดนะครับผมเอาซ้ายสุดก่อน โอ้โห เรียกว่า สุ่มยากมากนะครับเอ้าเกือบได้แล้วคืออะไรอ่ะ โอ้โหมีเกือบได้ด้วย โอ้ยได้เป็นรูปโปรไฟล์เซนอิทสึตายแล้วทุกคนไอ้คำว่าเกือบได้เกือบได้เนี่ยมันหลอกกันนี่นานะครับ ก็แสดงว่าขาดอีกแค่อันเดียวเพราะว่ามันได้อีโมจิโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดกล่องใช่ไหม แย่งล้มเหลวนะครับ แย่งล้มเหลวก็คือเปิดทุกอันนั่นแหละนะครับเปิดทุกอันนั่นแหละ นะครับจะมาแย่งสำเร็จอะไรล่ะเราเปิดครบหมดแล้วนะครับ และอันนี้ก็น่าจะเป็นเซนอิสึ ได้รับ skin สุกส่งไปทางห้องกฎหมายจดหมายเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลยทุกคนเกลือขนาดแท้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับได้ครบทุกอันนะครับ ไปรับที่จดหมายได้เลยนะครับเมื่อเรารับเนี่ย เปิดตัวแบบนี้เลยครับ นี่แล้วก็หลับต่อนะครับอย่างที่คนรู้นะว่าเซนอิสึเนี่ยจะ เขาเรียกว่าจะเก่งตอนหลับนะครับเขาถึงจะรำลึกวิชาเขาได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะทุกคน เซนอิสึ อากาซึมะนะครับ เอาละครับทุกคนเราก็จะมาดูในเกมนะครับก่อนที่เราจะล่ำลาคลิปนี้ไปนะครับก็จะอัพให้ดูให้หมดเลยนะครับ ซึ่งเราส่ง โอมาไว้ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่าเดินของเซนอิสึก็เป็นท่ากำหมัดเดินแบบชิวๆนะครับยังไม่ได้ชักดาบออกมาแต่อย่างใดวาร์ปกลับเป็นท่าง่วงนอนนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาเจอนก แล้วก็บ่นนกตัวเองนะครับแล้วก็อุ้มนกกลับบ้านครับ ท่าเขาก็ออกแนวน่ารักนะครับแต่ตอนวาร์ปกลับเนี่ยก็จะสลึมสลือนะ เอาล่ะ ดูท่าฟันครับ ฟันนี่ดาบสวยงามมากเป็นดาบชักออกมาจากฝักนะครับแล้วก็มีแทงฟันฟันซ้ายฟันขวาแล้วก็แทงนะครับ มาดูท่า skill พื้นฐานกันบ้างนะครับลองฟันให้โดนก่อนนี่ ฟันเป็นอย่างนี้นะครับเอฟเฟกต์จะเป็นสายฟ้านะครับ เป็นสายฟ้า ซึ่งมูราเนี่ยมันต้องเก็บ stack ใช่ไหมต้องฟันเก็บ stack นะครับอ่ะเรามาดูท่าพุ่งกันนะครับผมเอาแบบไม่มี cooldown เลยดีกว่า พุ่งนะครับพุ่งจะมีตัว เซนิสึอยู่ด้านหลังนะครับซึ่ง warp กลับไปได้นี่เป็นพื้นดินกระจายครับนี่เห็นไหม กด warp กลับไปนะครับเรามาลองดูตอนพุ่งโดนนะครับ จะเป็นสายฟ้าแล้วทำ mini stun ให้กับคู่ต่อสู้นะครับ นี่ สวยงามนะทุกคน มันแบบทิ้งร่างเงาสีทองเอาไว้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับพุ่งทีนึงก็ได้ stack นะครับต่อไป skill ที่2ครับ slow คู่ต่อสู้ระเบิดเป็นวงกว้าง เปี้ยงโอ้โหท่านี้เท่มาก นี่ครับระเบิด กระทืบพื้นดินแล้วปล่อยสายฟ้าออกไปนะครับซึ่งก่อนที่เขาจะใช้ปราณสายฟ้าพุ่งเข้าไปฟันนั่นเอง ถ้าใช้โดนก็จะเป็นแบบ โอ้โหมันเอฟเฟกต์มันอลังการมากมากเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันอลังการมากนะครับตอนนี้เรามาลองเก็บ stack พุ่งพุ่งแล้วใช้ท่า ulti ดูครับ เป็นหน้าทางเซนิสึขึ้นมาทางซ้ายนะครับ เป็นหน้าทางเซนิสึขึ้นมาทางซ้ายแล้วก็เรียกว่า เป็นแอนิเมชันครับเป็นตัวทางฝั่งของ <laughs> แอนิเมชันการ์ตูนนะทุกคน โดดไปโดดมาเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับนี่ซึ่งก็เข้ากับตัวจริงมากครับเขาก็จะฟันหลายๆทีประมาณนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซนอิทสึหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับถ้าว่าชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ใหม่เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายครับ